มา set up ตัว Fingerprint Scanner กันดีกว่า มาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงชอบเจ้าตัว Physical Fingerprint Scanner มาก ๆ ก็ไปที่ตัว Fingerprint นะครับเขาให้ใส่ password โอเค ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยเตรียมเอานิ้วนะครับ นี่ข้างๆนี่เห็นไหมนี่เราก็กดไปเลย แบบไหนที่เราถนัดที่สุดนะครับ ที่คิดว่าเราน่าจะแบบ นิ้วของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไอ้ตัวสแกนมากที่สุดนะ ไวมากเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขามีถามเพิ่มเติมว่าเนี่ยคุณต้องการจะทำไอ้ตัว Face Unlock ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาทำ Face Unlock กันนะครับ แล้วดูว่าความไวของมันเนี่ยจะไวแค่ไหน เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงชอบ Physical Fingerprint Scanner มากกว่า ไอ้พวกสแกนนิ้วใต้จอทั้งหลายอะเนี่ยเห็นไหมไวแท้